ถ้าคุณเปลี่ยนกลิ่นทุเรียนได้ คุณอยากเปลี่ยนกลิ่นทุเรียนเป็นกลิ่นอะไร
อยากจะเปลี่ยนให้ไม่มีกลิ่นค่ะ จะได้กินง่ายเนาะค่ะ
อยากให้เป็นกลิ่นซากุระ <laughs> หอมดี
กลิ่นที่เราชอบก็คือเป็นกลิ่นพวกเป็นไส้เผือกอะไรพวกนี้ก็ได้ครับครับเรียกว่าไส้เผือก
อืมจริงๆกลิ่นทุเรียนก็หอมอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆกลิ่นลาเวนเดอร์เลยไหมก็สดชื่นดีนะครับได้กลิ่นแล้วก็สดชื่นเลยนะครับ
เป็นกลิ่นไอของความรักได้ไหมครับ
กลิ่นไอของความรักเป็นยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
กลิ่นทุเรียนเป็นแตงโมแล้วกันครับ กลิ่นแตงโม
ละมุดแล้วกันครับ
ละมุด
ใช่ครับจะจะได้เข้ากับตัวผมเองครับเพราะผมก็น่าจะกินละมุดทุกเช้าอยู่แล้วครับ
กินละมุด
เป็นกลิ่นกลิ่นพวกกลิ่นน้ำหอมซากุระอะไรแบบนี้ค่ะ
หอมเลยเนาะ
อยากให้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ เพราะว่าชอบกินสตรอเบอรี่ค่ะ
เป็นกลิ่นแอปเปิลก็แล้วกัน
กลิ่นทุเรียนเหรอครับก็สีมันก็เป็นสีเหลืองเนาะเอามะม่วงแล้วกันครับกลิ่นมะม่วงสีมันคล้ายๆกัน
เปลี่ยนเป็นกลิ่นรีเจนซี่ก็ได้ครับหอมๆดีครับผม
เอ่อให้มันเป็นกลิ่นน้ำหอมแล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนไปตามรสนิยมของคนที่คนอยากทานเลยแล้วกันครับผม
อ่าเป็นกลิ่นที่มันหอมกว่านี้ครับกลิ่นเหมือนดอกไม้ครับ
เป็นกลิ่นเป็นกลิ่นวานิลา
จะเป็นกลิ่นพวกมะลิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ